สวัสดีค่ะ หนูจันทการพาผลนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจบ้านไร่จันทการนะคะ ความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มนะคะ กลุ่มวิสาหกิจบ้านไร่จันทการ คือว่าโตประธานเองมีการออกตลาดแต่ปี59ในการที่เฮาออกตลาดเฮาก็ศึกษาการที่ว่าเฮาจะเฮ็ดจังไดสินค้าจึงจะต่อเนื่องแล้วก็การที่ตั้งกลุ่มเฮาจะตั้งได้บ่แล้วเฮาก็ไปศึกษาการตั้งกลุ่มเพราะว่ามันจะมีหลายกลุ่มที่ตั้งแล้วไปได้ดีกับตั้งแล้วไปบ่ได้เนาะค่ะ ก็เลยศึกษาอยู่หันอยู่64เฮาจึงมาจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจนะคะ เพื่อเฮาจะได้รวบรวมสินค้าออกตลาด เพราะว่าในการที่เฮาออกตลาดเฮาผลิตสินค้านี่มันบ่ทันกับตลาดอยู่แล้ว ก็เลยมาคุยกันกับสมาชิกกับหมู่ว่าเฮามาจับกลุ่มกันบ่แล้วก็เฮ็ดสินค้าแล้วก็เพื่อจะออกตลาดให้มีรายได้มาในชุมชนเฮานะคะ จุดเด่นคือสินค้าของเฮานี่จะมีการปลูกเองในชุมชนแล้วก็เป็นอินทรีย์นะคะ คือเฮาเน้นสินค้าที่จะมาแปรรูปออกตลาด คือเฮาเน้นที่เฮามีอยู่แล้ว คือจังข้าวเฮาปลูกอยู่แล้ว บักม่วงเฮาปลูกอยู่แล้วเฮามาสร้างให้มันมีรายได้มีมูลค่าขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าเฮาจะไปแปรรูปสินค้าอย่างอื่นสมาชิกเฮาปลูกหลายบ่เฮาต้องมาเบิ่งตรงนี้นำค่ะ ถ้าเฮาปลูกบ่หลายเฮาไปซื้อเขามา การได้การต้นทุนกำไรอ่ะมันจะบ่ยั่งยืนนะคะเฮาก็เลยมาคำนึงถึงตรงนั้น ก็เลยมาคุยกับสมาชิกว่า ผู้ใดถนัดอีหยังคือแต่ละคนถนัดอีหยังก็คือเฮ็ดแล้วเฮาเอามาร่วมโตกันออกตลาดจังซี่นะค่ะ จ้าไอ้สำหรับ สินค้าหลักของกลุ่มเนาะค่ะ ก็จะเป็นบักม่วงหิมพานต์นะคะ บักม่วงหิมพานต์นี่สมาชิกก็จะปลูกกันเอง แล้วก็ประธานเป็นหลักสำหรับแปรรูปที่ดิบบ่ทันได้อบนี่เขาจะขายโลละ300แต่หันถ้าอบพร้อมทานนี่350แต่หันขนาดบรรจุนี่ในถุงมือที่หนูถือนี่50 กรัม 25 บาทนะคะ แต่หันถ้าเป็นอีกขนาดหนึ่งมันจะ175 กรัมนะคะจะขายถุงละ100ประมาณนี้นะคะข้าวอินทรีย์ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ อันนี้ ข้าวไอ้ตัวนี้เฮาก็จะปลูกเองเฮามีการรับรองมาตรฐานอินทรีย์นะคะ ก็จะมีข้าวกล้อง แล้วก็จะมีสินค้าตามฤดูกาลเป็นหน่อไม้นะคะ เป็นพวกผักสด เป็นพวกหน่อไม้พวกผักขาบักนาวนะคะแล้ว หน่อไม้เฮามาแปรรูปเป็น หน่อไม้ดองงาดำอินทรีย์นะคะ ตัวนี้ จะเป็น งาดำอุบลราชธานี3นะคะ ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสินค้า ชูอีกตัวหนึ่งของกลุ่มคือกันนะคะ ถือว่าตลาดก็โอเคค่ะ จ้าไอ้ข้าวไรซ์เบอร์รี่เฮานี่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์นะคะ แพ็คนี่จะขายกิโลหนึ่ง60 บาทนะคะ แต่ทั้งกลุ่มเฮาก็จะขึ้นอยู่กับลูกค้า ถ้าลูกค้าสั่งมาแบบบ่ต้องแพ็คก็จะอยู่ราคาโลละ50 บาทนะคะข้าวกล่องก็ราคาเดียวกันค่ะข้าวกล่องนี่ถ้าเป็นแพ็คข้าวกล่องหอมมะลิถ้าเป็นแพ็คนี่จะ60เหมือนกันค่ะ ถ้าสั่งมาเฮาสั่งกิโล5 โล 10 โลนี่ก็โลละ50 บาทนะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้เอามาแปรรูปเป็นหน่อไม้ดองตัวนี้ จากกระปุกละ50 บาทนะคะหน่อไม้สดนี่จะ โลละ30นะคะ ถ้าเป็นหน่อไม้สดเขาเอิ้นว่าหน่อไม้กิมซุ่ง
ก็สำหรับงาดำนะคะ เป็นงาดำอุบลราชธานี3นะคะ เป็นโครงการจากศูนย์วิจัยพืชไร่เพื่อสนับสนุนให้ตำบลท่าเมืองแล้วก็วิสาหกิจของตำบลท่าเมืองปลูกนะคะ ตอนนี้เขาก็เอามารวมกันกับวิสาหกิจบ้านไร่จันทกานต์นะคะถุงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ30
ราคา
บาทนะคะ เพราะว่าเขายืนพืชไว้อยู่ที่กิโลละ100 บาทนะคะ
กล่องนะคะ
ถ้าเป็นกล่องนี้ก็15 บาทจ้ะ แล้วก็เฮาก็จะมีพืชสวนก็คือมะนาวนี่ก็สิเป็นชาวบ้านปลูก สมาชิกในกลุ่มเฮาปลูกนะคะ มาร่วมกัน แล้วก็มีกระท้อนที่ขึ้นเอง เป็น
บักนาวนี่ก็ถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาทค่ะ สินค้าของเฮาส่วนมากจะเป็นสินค้าตามฤดูกาลแล้วก็เป็นสินค้าที่สมาชิกทั้งหมดปลูกเองนะคะ อาจสิมีซื้อบ้างก็คือนอกจากสมาชิกแต่เฮาสนับสนุนในชุมชนของเฮาเพื่อให้มีรายได้เกิดขึ้นนะคะ เป็นการร่วมมือระหว่างของ วิสาหกิจบ้านไร่จันทกานต์ แล้วก็วิสาหกิจรักเกษตรลำเซบกรักเกษตรลำเซบกนี่จะเป็นสมาชิกเปิดใหม่เชื่อมโยงมาจากบ้านไร่จันทกานต์นะคะเพราะว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วมีประสบผลสำเร็จก็เลยมาขอร่วมมือกับเพิ่นนะคะ
ในการที่เฮาจะเป็นกลุ่มใหญ่เฮาเฮ็ดในหมู่บ้านเฮาเฮาก็จะอยู่แต่ในหมู่บ้านเฮาแต่หั้นถ้าเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นจะรู้ว่าไผเฮ็ดหยังการรวบรวมสินค้าเนี่ยเพิ่นจะรู้ดีกว่าเฮาเฮาก็เลยเป็นการบ่ปิดกั้นไผคือเปิดรับทุก วิสาหกิจที่อยากร่วมงานกับเฮาเพื่อจะเอาสินค้าออกตลาด เพื่ออยากจะให้ตำบลท่าเมืองเฮามีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ไปนำเพิ่นได้นะคะก็ประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะกลุ่มเฮาก็จะมีการตั้งมีเพจนะคะ เป็นเพจของวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่จันทกานต์ แล้วก็เป็นเบอร์โทร 064-097-8215 ค่ะ ต้มรสยางนะคะ ก่อนใส่กันนะคะ ในการเหยียบก็บ่ได้ชำนาญบ่ได้เก่งปานใดก็ยัง แตกยังมุนอยู่นะคะ ก็จังมีแนวคิดว่าอยากแปรรูปในเมื่อเฮาออกตลาดอยู่แล้ว แต่เฮาซื้อกับสมาชิกเฮาก็ ส่วนมากเพิ่นก็ถูกพากัน